สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Intelligence Cyber News Report ชวนคุณมากระตุกต่อมคิดเกาะติดสถานการณ์ไซเบอร์ เพื่อความมั่นคงของชาติและประชาชน คนอยู่กับผมธีรยุทธธีรประถมและ
ผม ตั้ว ธเนศ ปาราชครับ
สำหรับสรุปสถานการณ์ไซเบอร์ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ชวนคุณผู้ฟังมาคุยใน สาม เรื่องใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแพทย์และพยาบาลนะครับ เกี่ยวข้องกับการเจาะระบบนะครับ ประเด็นที่สองนี่จะเป็นเรื่องของบริษัท Facebook นะครับ ระงับบริการบริษัทรับจ้างทางไซเบอร์ เจ็ด แห่งนะครับ ที่พบว่ามาสอดแนมผู้ใช้งาน Facebook กว่า ห้าหมื่น รายนะครับ และประเด็นสุดท้ายเนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวของสหรัฐนะครับ มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ทำนายความเคลื่อนไหวของจีน แล้วก็ก่อนที่จะถึงเทศกาลวันหยุดยาวนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ก็มีการแจ้งเตือนภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วยครับ เชิญน้องตัวมาคุยในประเด็นแรกกันเลยครับ
ก็สำหรับประเด็นแรกนะครับ เรามาที่ประเทศอิตาลีนะครับ พบว่าแพทย์ปลอมเนี่ยมีการหลอกผู้หญิงกว่า สี่ร้อย คนให้เข้ารับการตรวจภายในผ่านระบบวิดีโอออนไลน์นะครับ ตำรวจจับกุมชายวัย สี่สิบ ปีนะครับ ได้ที่เมืองบาลีทางตอนใต้ของอิตาลีนะครับ หลังถูกกล่าวหาว่าพยายามหลอกลวงผู้หญิงกว่า สี่ร้อย คน ให้เข้ารับการตรวจภายในผ่านระบบวิดีโอทางไกลนะครับโดยเป้าหมายนะครับจะมุ่งไปที่ผู้หญิงที่เพิ่งเข้ารับการตรวจภายในจากคลินิกทั่วประเทศ คนหลอกลวงนะครับได้อ้างตนว่าเป็นสูตินารีแพทย์ และได้แจ้งข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้กับผู้หญิงได้ฟังนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเหยื่อทำให้เหยื่อเชื่อมั่นว่าแพทย์ตัวปลอมเนี่ยครับมีผลการตรวจของเหยื่อจริงๆนะครับ และจากนั้นนะครับคนหลอกลวงนะครับจะชักชวนให้เหยื่อนะครับเข้ารับการตรวจภายในอีกครั้งนะครับ ผ่านระบบวิดีโอทางไกลนะครับ เช่นระบบแอปพลิเคชัน Zoom หรือ Google Hangout นะครับ อันนี้คือเป็นการหลอกลวงที่ไม่เอาเงินแล้วครับ เป็นการหลอกลวงด้วยความหื่นครับผม มีผู้หญิงกว่า สี่ร้อย คนนะครับที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ ตั้งแต่เมืองลาซิโอเนี่ยจนไปถึงเมืองราเบียนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แอบดักฟังโทรศัพท์ระหว่างผู้ต้องหากับเหยื่อ หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากหญิงอิตาลีหลายคนแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้ยึดของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือหลายเครื่อง พร้อมทั้งหน่วยความจำหลายชิ้นนะครับ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอิตาลีกำลังดำเนินการสืบสวนเพิ่มเติมว่าเหตุใดชายดังกล่าวเนี่ยถึงสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวและเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของเหยื่อได้ทั้งหมดครับ ข้อมูลพวกนี้ครับก็อาจจะถูกนำไปขายในเว็บโป้อย่างเงี้ยครับ ซึ่งอาจจะสร้างรายได้ให้กับผู้หลอกลวงคนนี้ได้ครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟ แต่ว่านี่เป็นหมอปลอมใช่ไหมครับ คือเป็นคนร้ายที่ปลอมเป็นหมอ แล้วก็เอาข้อมูลจากจากการตรวจจากอาจจะไปแฮ็กมา แล้วก็เอามาแอบอ้างว่าเป็นหมอจริงๆล่อลวงให้เหยื่อมาตรวจภายในกับหมอปลอม
ใช่ครับ
ต่อไปจากหมอปลอมแล้วเรามาดูเรื่องบุคลากรทางการแพทย์นะครับ รายนี้เป็นพยาบาลครับ เป็นเรื่องของพยาบาลเนี่ยถูกจับหลังที่ไปแฮ็กข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานของพนักงานใน วิทยาลัยในฟลอริดา ก็ ที่มาเนี่ยมันมาจากเอ่อเว็บไซต์ของ info security magazine dot com รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ เรื่องมันมีอยู่ว่ามีบัญชีผู้ใช้งานของผู้ประสานงานโครงการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน หรือว่า Emergency Medical Service Program หรือว่า อี เอ็ม เอส เนี่ย แล้วก็ผู้สอนจากวิทยาลัย Polk State ของรัฐฟลอริดาสหรัฐนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในวิทยาลัยเดียวกัน แล้วก็มี service ทางด้านการแพทย์ แล้วก็เป็นวิทยาลัยที่สนับสนุนหรือว่ามีความโดดเด่นทางด้าน Healthcare Service หรือว่าด้านสาธารณสุขนะครับ ก็ ทั้งผู้ประสานงานโครงการ อี เอ็ม เอส กับผู้สอนในวิทยาลัย Polk State เนี่ยอยู่ๆก็บัญชีถูกแฮ็กแล้วก็ถูกล็อกไม่สามารถที่จะเข้าห้องแลบได้นะครับ แล้วก็ได้รับคำแนะนำเวลาเข้าระบบไปแล้วเนี่ยบอกว่าให้กู้รหัสผ่านเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นว่า sell out หรือว่า ห้าห้าห้า loser นะครับ นอกจากสองคนนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีบัญชีพนักงานวิทยาลัย Polk State อีก แปด บัญชี ก็ได้รับผลกระทบในลักษณะเช่นเดียวกัน โดย วิทยาลัย Polk State เนี่ยก็กล่าวว่าไอ้เหตุการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อนักเรียนในวิทยาลัยนะครับ เขาก็เป็นห่วงว่า กลัวนักเรียนจะกังวลแล้วก็ทำให้นักเรียนตื่นตระหนกได้ครับ แต่ว่าผลการสืบสวนสอบสวนกลับพบว่านายบราดอนเจมส์ดีแอสนะครับ เขาเป็นผู้ก่อเหตุเจาะระบบนะครับ โดยในในบราดอนดีแอสเนี่ยเขาอยู่ใน Winter Haven รัฐฟลอริดาสหรัฐ เคยเป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นผู้ประสานงานทางคลินิกโครงการบริการการแพทย์ฉุกเฉินของวิทยาลัยโพสเตทนะครับ แต่ว่าเขาดันถูกไล่ออกนะครับ เมื่อ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง เนื่องจากว่าเขาไปทำการทดสอบยาผิดพลาดนะครับ แล้วก็นายบราดอนดีแอสเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าไปเจาะระบบเข้าสู่ฐานข้อมูลของวิทยาลัยจริง โดยใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะครับ เพราะว่า เขาเหมือนกับว่ามีความแค้นนะครับ ถูกเลิกจ้าง ทำมาหากินไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขา เขาก็เลยไปแฮ็กระบบกลับนะครับ แต่ทีนี้แล้วเนี่ย พอตำรวจเข้าไปสืบสวนเครื่องคอมพิวเตอร์ของนายราดอน ดีเอส แล้วเนี่ยเขาพบว่ามันมีรูปภาพที่เป็นรูปเด็กแล้วก็ทารกถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยจำนวน เจ็ดสิบห้า ภาพด้วยกันนะครับ ซึ่งเขาได้มาจากการท่องเว็บไซต์ใต้ดิน สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ แล้วก็เกี่ยวกับอาชญากรรมที่ไปครอบครองรูปอนาจารของเด็กที่มีอายุน้อยครับ ก็ในสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นโทษรุนแรงนะครับ ก็เขาเข้าถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ของพนักงานวิทยาลัยกว่า สิบ คนก็โดนไป สิบ ข้อหา มีรูปภาพ เจ็ดสิบห้า รูปก็โดนไปอีก เจ็ดสิบห้า ข้อหานะครับ ที่ครอบครองรูปภาพล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กนะครับ
เรามาดูที่ข่าวต่อไปนะครับ เป็นบริษัท Big Tech นะครับ บริษัท Meta นะครับ ได้ระงับผู้ให้บริการ ซึ่งเป็นบริษัทรับจ้างทางไซเบอร์นะครับ ถึง เจ็ด แห่งด้วยกันนะครับ ที่มีพฤติกรรมการสอดแนมผู้ใช้งานถึง ห้าหมื่น ราย บริษัท Meta เนี่ยได้แจ้งเตือนผู้ใช้ Facebook และ Instagram ครับ ว่าบัญชีของเขาเนี่ยถูกสอดส่องจากบริษัทรับจ้างทางไซเบอร์ ที่มีเครื่องมือหลากหลายในการเจาะระบบ และมีการสร้างบัญชีปลอม การทำสปายแวร์เพื่อสอดส่องนะครับ นอกจากนี้บริษัท Meta ยังได้ดำเนินการลบบัญชี Facebook และ Instagram จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บัญชีนะครับ ที่เชื่อมโยงกับบริษัททางไซเบอร์เหล่านี้ด้วย โดยบริษัทรับจ้างทางไซเบอร์ทั้ง เจ็ด แห่งนะครับ ประกอบด้วย บริษัทจากอิสราเอล สี่ แห่งนะครับ ชื่อว่า Coveweb Technology นะครับ บริษัท Cognyte นะครับ บริษัท Blackcube และก็บริษัท Bluehawk ซี ไอ นะครับ บริษัทจากประเทศอินเดียที่ชื่อว่า Beltox นะครับ บริษัทจากประเทศมาซิโดเนียเหนือที่ชื่อว่าบริษัท Cytrox นะครับ และหน่วยงานของประเทศจีนนะครับ ที่ไม่มีชื่อนะครับ ซึ่งเชื่อได้ว่านะครับ มีการดำเนินการสอดแนมชนกลุ่มน้อยในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จากรายงานของ Citizen Lab นะครับ เปิดเผยว่าชาวอียิปต์สองคนนะครับ ที่อาศัยอยู่ในสถานที่ลี้ภัยได้รับโทรศัพท์ iPhone นะครับ เมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย iPhone ดังกล่าวนะครับ ได้ติดตั้งสปายแวร์ที่ชื่อว่า Predator ซึ่งถูกสร้างโดยบริษัท Cytrox สำหรับในการเจาะระบบนะครับ โดยส่งลิงก์ที่มี ยู อาร์ แอล แบบคลิกครั้งเดียวไปยังเป้าหมายผ่านเว็บแอป ทีนี้ครับ เป้าหมายนะครับ เป็นบุคคลเดียว แต่มีสปายแวร์ทั้ง Pegasus ทั้ง Predator นะครับ ตอกย้ำว่าแฮกเกอร์หมายตาประชาชนมากขึ้นนะครับ โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ บริษัท Meta นะครับ ก็มีการวิเคราะห์ทางเทคนิคเจาะระบบที่ชื่อว่า Forced Entry นะครับ ซึ่งเป็นช่องโหว่ของ iMessage ช่องโหว่ดังกล่าวนะครับ ถูกใช้โดยบริษัท เอ็น เอส โอ Group ของอิสราเอล เพื่อมีการเตรียมสอดส่องนักข่าวนักเคลื่อนไหว และผู้ที่ไม่เห็นด้วยทั่วโลกนะครับ อ่า Meta นะครับ ก็แสดงความอ่าเชื่อมั่นต่อประชาชนที่ใช้แพลตฟอร์มของเขาว่ามีการระงับผู้ไม่ประสงค์ดีในการที่มาสอดส่องผู้ใช้งานนะครับ
เป็น เป็นเรื่องที่ช่วยให้ประชาชนเนี่ยเกิดความตื่นตัวนะครับ แล้วก็ปกป้องสิทธิมนุษยชนต่างๆ พวกนี้ครับที่อาจจะถูกสอดแนมนะครับ ทั้งแพลตฟอร์มนะครับที่ช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาครับเรามาดูที่สหรัฐกันบ้างครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับทำนายความเคลื่อนไหวของจีนนะครับ แล้วก็มีการออกแจ้งเตือน ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่อาจจะโจมตีหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของสหรัฐนะครับ เราไปดูที่ซอฟต์แวร์ทำนายความเคลื่อนไหวของจีนก่อนนะครับ ที่รอยเตอร์เนี่ยเขารายงานเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยได้พัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อทำนายปฏิกิริยาตอบโต้ของรัฐบาลจีนนะครับ ต่อความเคลื่อนไหวของสหรัฐนะครับ ในภูมิภาคนะครับ ถ้าเกิดว่าสหรัฐเคลื่อนไหวทำอะไรนะครับ ขยับนโยบายทางการทูตทางการทหารอะไรก็แล้วแต่ครับ เขาก็จะดูว่าจีนเนี่ยจะมีปฏิกิริยาตอบโต้อย่างไรในในการดำเนินงานของสหรัฐนะครับ ทีนี้เขาไม่ได้ใช้คนทำอย่างเดียวละ เขามีการพัฒนาซอฟต์แวร์มาช่วยทำนายนะครับ ทำนายล่วงหน้าได้ถึง สี่ เดือนเชียว เขาทำนายเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมมุติว่ามีการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ในภูมิภาคนะครับ มีความเคลื่อนไหวทางการทหาร มีการจัดกิจกรรมต่างๆที่ ทหารเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าให้การสนับสนุน หรือแม้กระทั่งว่าการส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเนี่ยไปเยือนพื้นที่ที่อาจจะเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดความขัดแย้งขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มที่จะทำซอฟต์แวร์มาทำนายความเคลื่อนไหวของจีนนะครับ สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่ามีเหตุการณ์ใดที่จะยั่วยุให้จีนตอบโต้อย่างรุนแรงนะครับ ทั้งนี้ก็แสดงว่าสหรัฐนี่ก็ระมัดระวังนะครับ ว่าในการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยมันอาจจะส่งผลเชิงลบต่อจีนแล้วก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคก็เลยมีการใช้ซอฟต์แวร์พวกนี้ทำนายมากขึ้นโดยที่ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องมาจากตอนเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพจีนนะครับประณามสหรัฐแล้วก็แคนาดาครับว่าส่งเรือรบแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันนะครับแค่แล่นผ่านเฉยๆนะครับช่องแคบไต้หวันเนี่ยก็ถูกประณามแล้วครับแล้วก็กล่าวหาว่าเนี่ยทำแบบนี้นะมันเป็นการคุกคามสันติภาพในภูมิภาคนะแล้วก็ความยั่งยืนเนี่ยมันจะเสียหายมันจะเกิดความไม่มั่นคงในภูมิภาคได้นะครับ พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับจีนประณามเสร็จแล้วเนี่ยสหรัฐก็เลยต้องมาเร่งพิจารณาครับว่าจะใช้เครื่องมือยังไงที่จะทำให้สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่มีลักษณะแบบนี้กลัวสัมพันธ์ทางการระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันจะแย่ลงก็เลยต้องใช้ซอฟต์แวร์ลักษณะนี้นะครับที่ช่วยทำนายว่าความเคลื่อนไหวของสหรัฐเนี่ยมันจะไม่ส่งผลให้จีนเนี่ยตอบโต้อย่างรุนแรงนะครับ ถัดมาเราไปดูเรื่องที่ก่อนจะ จบ episode นี้นะครับ ก็ สหรัฐเขาก็แจ้งเตือนนะครับ ให้หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญเนี่ยเตรียมรับมือการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ ช่วงวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่นะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานนะครับ หรือว่า ซีซ่า ของสหรัฐนะครับ ก็ออกมาแจ้งเตือนครับว่าให้หน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญเนี่ยเตรียมรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์เชิงรุกมากขึ้นนะครับ เตรียมพร้อมป้องกันระบบ ไอ ที จากการโจมตีของแฮกเกอร์ช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลคริสต์มาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ โดยให้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญเนี่ย ตรวจสอบครับว่ามีพนักงาน ไอ ที ที่คอยเฝ้าระวังระบบในวันหยุดยาวเนี่ยเพียงพอหรือไม่นะครับ โดยกลุ่มพนักงานเหล่านี้จะต้องได้รับข่าวสารภัยคุกคามทางไซเบอร์ผ่านระบบอีเมล แล้วก็ระบบสมาชิกข่าวจาก ซีซ่า นะครับ แล้วก็ผู้ดูแลเครือข่ายองค์กรเนี่ยจะต้องมีการนำแนวปฏิบัติที่ดีด้านความมั่นคงปลอดภัย เครือข่ายนะครับ ในแวดวงอุตสาหกรรมมาใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบด้วยหลายปัจจัย การตั้งรหัสผ่านที่รัดกุมเข้มแข็ง คาดเดาได้ยาก การปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้ทันสมัยเพื่อป้องกันช่องโหว่นะครับ แล้วก็หากพบเหตุการณ์ที่ผิดปกติก็ให้รายงานต่อ ซีซ่า ในทันทีนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย ซีซ่า ก็ออกประกาศแจ้งเตือนระวังนักต้มตุ๋นหลอกลวงการซื้อขายออนไลน์ในช่วงวันหยุดยาวนะครับ แล้วก็ให้วิธีการป้องกันเบื้องต้นนะครับ แฮกเกอร์เนี่ยมักจะอาศัยช่วงวันหยุดยาวที่พวกเราหยุดกันเนี่ยมาโจมตีระบบนะครับ
อ่าที่พี่บอยบอกว่านักต้มตุ๋นเนี่ยหลอกลวงการซื้อขายออนไลน์ในช่วงวันหยุดนะครับ ก็ไทยก็เช่นกันนะครับ วันหยุดของไทยก็มักจะมีโปรโมชั่นต่างๆ นานาออกมาครับ ก็อาจจะเป็นที่สนใจของแฮกเกอร์ในการโจมตีอีกด้านหนึ่งก็ได้ครับ การซื้อขายของออนไลน์ นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จสิ้นเท่านี้นะครับพี่บอย แล้วก็สำหรับ อี พี หน้านะครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก Cyber News Report หรือเปล่าครับ
ครับ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการการพูดคุยเป็นลักษณะการสนทนาหรือว่าเป็น Cyber Talk มากขึ้นนะครับ พยายามจะปรับปรุงรายการให้มีรูปแบบที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เจาะลึกในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตามช่อง The Intelligence ของเรานะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ